โอ้น้ำโขงครับเนี่ย
นี่น้ำกำลังขึ้น
ที่ประเทศลาวครับกำลังเดินทาง
โอ้น้ำไหลแรง
โอ้น้ำไหลแรงเลย
น้ำไหลแรง
ไปทำบุญที่สปปลาวครับ
สปปลาว มอง
โอ้น้ำโขงขึ้นเยอะครับโอ้ต้นไม้ไว้
กำลัง
ตอนนี้อยู่บนสะพานครับ
คืนแล้ว จะสุดฝั่งแล้ว ใกล้จะสุดฝั่งแล้วเนี่ย
โอ้ถึงฝั่งลาวแล้วครับข้ามฝั่งมาแล้วครับ
ถึงฝั่งลาวแล้วถึงฝั่งลาวแล้ว
ข้ามฝั่งลาว ตอนนี้ถึงฝั่งลาวแล้วครับวันนี้วันที่ 13 กันยายน 2567 ครับ ประตูชัยครับ ประตูชัย สำนักนายกรัฐมนตรีครับ สำนักงานนายกรัฐมนตรี ประตูชัยประตูชัย นักท่องเที่ยวเยอะวันนี้ครับ พระธาตุหลวง เวียงจันทน์ครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามชมครับมาวัดองค์ตื้อครับ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ครับ โอ้วัดสะอาดดีครับ มาทำบุญครับมาคารวะครูบาอาจารย์ ก็เรียกว่า คารวะหลวงพ่อเจ้าวาดที่นี่ครับ เขาเรียก ญาทาน <laughs> โอ้วัดญาทานหน่อยเนาะ วัดองค์ตื้อ
อืมหลวงพ่อองค์ตื้ออยู่ในอุโบสถ
พุ่นอยู่พุ่นปะ
เออ
โอ้องค์ตื้ออยู่โอสถนั่นเนี่ย โอ้สะอาดดีครับเนี่ย
เทียบกับพระรามพระอาราม
คือพระอารามหลวงเวียงจันทน์นะเนี่ย
ห้องนี้งาม พิพิธภัณฑ์มันอยู่ข้างในเนี่ยนะ
โอ้ไกลไปงามไป อันนี้ไม่ใช่ครับเนี่ย
พิพิธภัณฑ์เป็นพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
แล้วก็เป็นที่รับรองก่อน
ที่รับรองครับที่รับรอง
พิพิธภัณฑ์พระวิหารนี่แหละ
ที่รับรองพระเถระป่ะ สวยงามมากครับ
รุ่นล่าสุด
ระฆังทองสำริดครับเนี่ยพิพิธภัณฑ์
กำลังเฮ็ด
หลวงพ่อองค์ตื้อนครหลวงเวียงจันทน์ครับ
ไปแล้วรุ่นนี้ล่ะสิสร้างมาแต่สมัยสงคราม
โอ้นี่ก็ ของโบราณครับสะสมของโบราณครับ
ปล่อยเลย
ก็มาชมมากราบคารวะครูบาอาจารย์
อันนี้มันรุ่น
เยอะมากหลายสิบหลายร้อยที่นี่
เฮ็ดตัวนี้ก็ ไปสร้างโบสถ์แล้วก็มาสร้างศาลา ปีหน้าไปสร้างศาลา พระเจ้าว่าใส่สุด
สวัสดีครับ
เอาได้อยู่บ่แก่
โดยมันเสี่ยงแสนเลย
อันนี้มันยกใส่ข้อ แต่สมัยวรมันเจ็บ ประมาณ900 กว่าปี
เสี่ยงแสน
อันนี้ศิลปะ
ศิลปะเป็นเลือด เป็นเลือดเลือด
ศิลปะเชียงแสน
พิพิธภัณฑ์ครับ
นี่
พิพิธภัณฑ์วัดองค์ตื้อเวียงจันทน์ครับ
เนี่ยองค์นี้บ่
ว่าสิแห่องค์นี้องค์นั้นสิใหญ่กว่า
อันนั้นบ่
อันนี้เขาก็ไปแก้ตรงอย่างมันอยู่สบายจริง
แม่นเอาไปแห่แล้วก็เอามาไหว้วันนี้ราชรถก็สิเฮ็ดเป็นพระแก้ใหม่เอาไปตั้งไว้คนมาเกี่ยวแต่ว่าบัดแห่แล้วเอามาเขามาไหว้พี่ อันนี้มัน ลานสร้างตอนต้นตอนกลางตอนปลาย
ที่วัดองค์ตื้อ
เกต
พระองค์ตื้อ